สวัสดีครับ อยู่กับเรา ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ พามาเบิง พังวาสนาครับผม วาสนา เพิ่นมาอยู่ในสุ่มทาทรายใหม่ๆครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
ครับหมูเพิ่นกะ น้อยใจนิดนึงครับ หมูเพิ่นก็ กินกล้วย แต่พังวาสนาเฮา ควานบ่มาครับ ควานติดภารกิจครับ ได้ตั้งแต่บ่ได้ย่างน้ำหมูครับยืนอยู่กับหม่องแต่ว่าเพิ่นก็เอากล้วยมาให้กินคือเก่า นะครับ พังวาสนาคุณแม่วาสนาของเรา วันนี้จัดกิจกรรมครับ ขอบคุณ FC ในช่องพังน้ำหวานนะครับ ที่ ซื้อกล้วยมาให้น้องสร้างเขากินครับเอาสาวขันเงินมาแล้ว แม่สาวอ้วน แมงกีนูนดาบใหญ่ มาแล้วครับ เขาต่อคิวครับ นี่พายประกายแก้วครับ ควานเพิ่นสงสัยสิบ่ทันได้เศร้าไข่เพราะปานใดครับ แต่ว่ากระซวงแน่ละครับเมื่อวานเพิ่นไข่แห้งครับเมื่อวาน เลยมาเอาสร้างติดภารกิจบ่ได้ มาเอาสร้างแทนบ่ได้ครับ เมื่อวาน มื้อนี้เราหายดีแน่ละครับ พอมาได้ครับ แต่ว่ากับบ่ทันหายคักปานใดครับมันเป็นซึมๆเศร้าๆอยู่ครับผม พังน้องเหมยครับผม น้องเหมยผูกข้อขี่รถพ่วงไปกับ พายภูผาครับผม นี่นางเอกในงานครับ หมูได้กินย้อนพังน้ำหวานครับผมก็ขอบคุณ FC ทั้งหลายด้วยครับเด้อ ได้กินกล้วยย้อนพังน้ำหวานครับ ขอบคุณ FC ที่ ส่งค่าอาหารมาให้น้องช้างเขาทุกๆเชือกได้กิน มาเลี้ยงอาหารให้ช้าง ก็ให้เจริญก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีแต่เจริญก้าวหน้าให้ร่ำให้รวย น้องช้างเขาก็ยืนรอครับ ก็เกือบครบแล้วครับผมเกือบเบิดแล้วครับ เกือบครบแล้วครับ ครับนี่ก็โฉมนาครับผู้มากินกล้วยมื้อนี้ครับ กินแหลก นี่ครับโฉมหน้า ของคนที่มากินกล้วยให้กับ FC ช่องพังน้ำหวานนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของเขา เอาสาวขันเงินคือบ่เข้ามา
ครับก็ขอขอบคุณ FC พี่แดงนะครับผม ที่มีความเมตตากับน้องช้าง ซุ้มท่าทรายครับผมที่ช่วยค่าอาหารช้าง เป็นกล้วยครับผมก็ขอให้พี่แดงสุ
หลอดมาแล้วครับ
ขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แดงมากๆนะครับ คุณพี่แดงที่ช่วยค่าอาหารน้องช้างสำหรับวันนี้ ให้เจริญก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ คุณแม่แจ่มของเรา ยังไม่ได้กิน เพราะว่าควานยังไม่ออกมา <laughs> ไม่มีคนเอาให้ไม่มีใครขึ้นให้ครับวันนี้ กลัวไม่ถูกกันกลัวช้างจะทำกันนะครับเราเลย จะต้องมีควาน เป็นของใครของมันครับ นี่แม่ วาสนาของเรา นี่ควานหลายเอากล้วยมาให้ครับผม กลัวน้องกลัวคุณยายเรา สิบ่ได้กินน้ำมูครับผม ก็เลยเอามาให้ครับ ครับขอบคุณควานลอยครับผมในช่องพังน้ำหวานครับที่เอาอาหารให้น้องช้างมื้อนี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อขอบคุณ FC พี่แดงครับผม
ควรไม่อยู่ครับ
บ้านเพิ่นมาอยู่กันเลย
ผมเพิ่นติดธุระครับ
ก็ ใจเย็นหน่อยนึงครับเพราะว่าช้างเพิ่นมีอายุแน่ก็เลยต้อง
เพิ่นกิน
ครับต้องกินซ่าแน่ครับ
มีอายุเนี่ยครับ
ใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง
ครับผมมันเองครับ
ก็เสร็จ เบิ่งที่ละครับพี่น้องกว่าเราสิกินกว่าเราสิหย่ำกว่าเราสิกลืนได้ครับผมต้องใช้เวลานิดนึงครับ นี่แหละครับช้างแก่เพิ่นก็เป็นจังซี่ครับผมมีอายุแน่ครับ ก็น่าสงสารครับผม ครับ ทางวาสนาของเรา เพิ่งมาอยู่ในซุ้มท่าทรายได้บ่กี่มื้อครับผม เป็นช้างตกงานคือกันครับผม ก็ ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับเด้อช่องพังขันเงินไว้นำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องของเฮานำแน่เด้อครับเด้อ รอเบิ่งคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ทางช่องและควาญบุญหลาย ก็ ขอลาไปก่อนครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม